เปิดไมค์ยังวะ โอเคออน <laughs> โอเค สวัสดีครับ ช็อกโก้นะครับผม ก็เราอยู่กันในเกม Resident Evil Code Veronica X part ที่น่าจะ8นะ คือที่หันไป cast เกมอื่นนะคือแม่งเซ็งเลยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราให้ฟังแล้วกันว่าผมเจออะไรมาบ้าง เดี๋ยวผมบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันอยู่คนละที่นะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังมันมี story มันมีที่มา แต่ก่อนอื่นเลยเก็บ grenade น่าจะพอละ จัดระเบียบเรียบร้อยก่อน โอเค คืองี้ ครั้งที่แล้วอ่ะ ผมอัดแล้วลืมเปิดไมค์นะฮะ ลืมเปิดไมค์ไม่เท่าไหร่อ่ะ ไอ้เหี้ย แต่ทะลึ่ง save ทับ save ที่นั่นแหละ คือผม save ทับไปแล้ว ผลที่ได้ก็คือ มันเป็นคลิปที่ไม่มีเสียงพากย์ผมไง แล้วก็ save แม่งก็ save ทับไปแล้ว ก็คือต้องเล่นใหม่นะ คือก็นั่งทำใจไปวันหนึ่ง แล้วก็มานั่งเล่นใหม่ แล้วทีนี้เกือบทำผิดรอบสองแล้วคือเล่นเพลินเว้ย ผมก็เล่นเพลินไปเยอะมากเลย แต่ด้วยความโชคดีที่รอบนี้ save ไว้ถี่ขึ้น save ไว้หลายๆช่องก็เลยกลับมาแก้ตัวได้ทันนะ โอเคผม จาก part ที่แล้วผมไปดูแล้วว่าผมยังอยู่ที่ห้อง save ใช่ไหม ให้ท่านมาที่ห้องนี้ครับ ไอห้องเนี้ย ห้องเนี้ยมายังไงผมอธิบายไม่ถูก เดี๋ยวย้อนขากลับเดี๋ยวผมย้อนเล่าให้ฟัง เดี๋ยวไม่ใช่ ชีวิตแม่งเศร้าเฮ้ยลืมเปิดไมค์ไม่เท่าไหร่ save ทับนี่แม่งเรื่องใหญ่เลย โอ้โห เล่นใหม่ เยี่ยมมาก โคตรเซ็งเลยแม่งเอ้ยนั่งเริ่มเล่นใหม่ โอ้โห น้ำตาจะไหล <coughs> ใครไม่เคยเจอกับตัวท่านจะไม่รู้สึกหรอก เหนื่อยฟรีมันเป็นยังไง <laughs> ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องทำคือต้องมาเอาตรา ทหารบกทหารเรือทหารอากาศ3ตราซึ่งแม่งอยู่ในเนี่ยครับอยู่ใน <coughs> สถานที่เนี้ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ นี่ปรับแรงดันน้ำ ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นสีแดงอะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เกิน โอ้มันไม่น่าถึงมั้ง มันไม่มีทางกดอันเดียวมันต้องกดอย่างน้อย5กับ3บวกกันให้ได้10กดแม่มาก่อน ได้แล้วมั้งเป๊ะ ไม่ต้องถามผมแล้วผมกดมั่ว โอ้โหลุก มีกระสุนด้วย ไม่ลุกนะ ตายดิเอ้ย เพลงเลิกเร้าใจผมได้แล้ว โอ้ย คือเอากระสุนช็อตกัน คือก็เล่นใหม่มันก็ดีอะของมันก็เยอะกว่ารอบแรกแต่ก็แม่งเอ้ย กว่าจะนั่งทำใจเล่นได้ ลืมจะถือปืนพกทำไม ชนทำไมกด หาไม่ยากหรอกตรงเนี้ย ถ้าท่านจำลิฟต์ <coughs> ลิฟต์ที่ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ได้จะกด โอ้ ลิฟต์ที่มันอยู่ในห้องไฟไหม้อะครับ จำได้หรือเปล่า นั่นแหละครับ ประตู พอท่านลงมาขึ้นเปล่าวะ ขึ้นหรือลง ต้องขึ้นดิ เออ พอท่านขึ้นมาปุ๊บแบบ มันจะมีประตูบานคู่อยู่ใกล้ๆ ให้ท่านออกประตูนั้น ท่านก็จะ พอออกประตูปุ๊บไปเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นลิฟต์ ซึ่งพอออกมามันจะมี hunter อยู่2ตัวก็ระวังด้วย อธิบายมาจะไม่เห็นภาพอะ เดี๋ยวขากลับ เดี๋ยวน่าจะเห็นเอง ทนดูหน่อยแล้วกัน แต่ที่แน่ๆ ข้างหน้าแน่มี hunter ตัวหนึ่ง นั่นแหละ ได้ยินเสียงเท้าหมดแล้ว โอ้โห เต็มที่ โอ้โห แรงนะเรา โอ้ไม่ตายด้วยเฮีย มี กระสุนช็อตกันนี่ไง แวบหลบดีดีดีติดอยู่ติดมุมติดมุมชอบ ไปละไอ้เหี้ย ตัวหนึ่งกูจำได้เหี้ย เรียบร้อยดิ้น นี่ครับไอ้ตาสามอันที่ว่า <coughs> บกเรือ อากาศ มาแค่เนี้ยแล้วก็กลับ โอ้โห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  เยอะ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  เห็นในแผ่นสี่เหลี่ยมข้างหลังมันไหมครับ ระเบิดนะนั่นน่ะ ยิงพลาดก็ตูมอ่ะ แทนที่ผมจะเล่นแบบ ใกล้จบแล้วแท้ๆไม่น่าพลาดเลย ช่างมัน อยู่ไหนลูกโอ้ ตายละ ตายละไม่มีสีแดงเลยอ่ะ เฮ้ยสีฟ้า ข้างนอกอ่ะมันจะมี hunter ติดพิษ ถ้าไม่มีก็ช่างมันละอะไปก็ไปวะเนี่ย ไงวิ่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 งโอ้โหติดพิษจนได้ครับ ติด พิษแล้ว โอ้พออย่างชั่วนึกว่าติดพิษ เนี่ยฮะเนี่ยทางเนี้ย เนี่ยพอท่านลงลิฟต์มาใช่ไหม ก็ออก แล้วก็เลี้ยวเข้าประตูนี้เอ้ยออกประตูนี้เมื่อกี้มีกระสุนช็อตกันด้วยนะ แต่ไม่คุ้มว่ะเฮีย กูมาถูกทางปะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ย้อนกลับทางนี้ ขึ้นชั้นสองมาทางนี้ โอ้ สับสน ถึงนี่แหละมั้งเก็บไม่ได้หรือเปล่า โอ้เก็บได้ คือตอนนี้ต้องไปที่ลิฟต์ เว้ยเฮีย โอ้ยมันใช้ไม่ได้ผลลืมตายแล้วตายแล้ว มันเป็นกระสุน BO กำจัด BOW ครับคือเอามายิงซอมบี้แม่งก็จะไม่สะท้านแบบเมื่อกี้ <laughs> คันหู แค่หูแป๊บนึง โอ้ ไปชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้ผมอาจจะอ้อมโลกนิดนึง เพราะผม เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าทำไมต้องอ้อมโลก ดึงมาเลยเว้ย ดึง กระสุนทั้งนั้น ช็อตกันเก็บมา โอเค ผมจะยังไม่ลงไปนะ คือถ้าลงไปแบบเนี้ย มันจะเอาช็อตกันไปสู้กับบอสไม่ได้ เดินออก เดินกลับก่อนครับ อู้ ของแบบนี้มันก็เต็มสิวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้ยาเอา ไม่กลัวอยู่แล้ว สบาย เห็นปะ เก็บ อาจจะสงสัยว่าแล้วผมจะกลับไปสู้มันยังไง มาทางนี้ครับ บางคนอาจจะอ๋อแล้วว่า อ๋อ มาลิฟต์ ตรงนี้แต่ก่อนจะไปเนี่ย เก็บของ จะทำแบบนี้มันค่อนข้างยุ่งยากและอ้อมโลกมากเลย ก็ <coughs> ไม่ใครไม่อยากเสียเวลาก็เอาปืนพกไปลุยกับบอสก็ได้ แล้วแต่ ไม่ใช่เว้ย ไม่ เก็บได้แล้วมั้ง ไม่ต้องใช้ละ โอ้โห เต็มที่เลยต้นไม้เฮ้ย ข้างล่างก็มีอีก ถ้าจำไม่ผิด โอเค ผมว่าผมจำได้แม่งมีกันอีกนี่หว่ากระสุนเนี่ย นี่ไงเฮียโอ้โห <coughs> นี่ครับ มาขึ้นลิฟต์ตรงนี้ นี่ คือต้องอธิบายนิดนึงว่า ถ้าใครขึ้นลิฟต์มาแล้วไม่ได้ทำให้ลิฟต์มันลงไปจอดชั้นล่างนะ ท่านจะใช้ลิฟต์ไม่ได้นะ คือท่านต้องทำให้ลิฟต์ตัวเนี้ยมันลงไปจอดชั้นเมื่อกี้ ถึงจะใช้ลิฟต์ขึ้นมาได้ ถ้าลิฟต์ใครแม่งงักค้างจอดอยู่ตรงเนี้ย ท่านจะใช้ทางเส้นทางขึ้นลิฟต์มาทางนี้ไม่ได้เลย เอาภาษาง่ายๆคือท่านจะใช้ shotgun ไปลุยกับบอสไม่ได้นั่นเอง คือผมเล่นรอบสองไง ผมเลยนึกทัน แต่จำไม่ได้แล้วว่าทำไง นี่เรามาทางนี้ทางนี้ โอ้โห มันต้องใช้ลิฟต์ไอตัวนี้นะข้างด้านในให้เป็นประโยชน์ขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆ อย่างที่ผมบอกอะ ว่ามันจะค่อนข้างอ้อมโลกนิดนึง เสียเวลาเยอะ ใครเอาปืนพกไปลุยได้ก็ลุยเลยครับ แต่ ผมไม่เอาลำบาก ไอ้ไฟเมื่อกี้ ถ้าใครเดินไป ใครเจอมันตรวจจับก็จะพบกับ พีเตอร์ฮันเตอร์นะครับ หลบง่าย เนี่ยสั่นมาละ ยังเอ้เจอแมงมุมก่อน สั่นหลอกชาวบ้านนะทำไมวู้ บ้าบอ ไปแล้วไอ้เหี้ย เก็บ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 ไปแล้วอย่าเพิ่งลงมานะครับ ไปแล้ว ผมถึงไม่หยิบมาไงครับ เพียบ ไม่ได้ใช้ด้วยนะ เอ้ย เจอแล้วตา มันคงไม่ให้ผมเก็บง่ายๆหรอก เกมแนวเนี้ย เหมือนมีศัตรูกำลังมองเราอยู่ โอ้โห ชัดเลย นี่มันตัวที่จิวที่เจอตัวที่แคลร์เจอใน part แรกนี่หว่า ในช่วงแรก โอ้โห มันโตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <coughs> เป็นการต่อสู้ที่เสียเวลามากที่สุดเท่าที่ผมเล่นมาแล้วล่ะ รู้สึกว่าถ้าลงไปในน้ำน่ะมันจะใช้ท่าไฟฟ้าดูดเราได้ เพราะฉะนั้นผมไม่ลงอ่ะยิงแม่งอย่างเงี้ย อู้ไม่โดน เดี๋ยวดูนะ แม่งใช้แล้วใช้แล้วปีนปีนปีนนี่อะไรไงเหี้ย มาดิมา อู้ไม่โดน เอ้ยโดนเนี่ย ลอมมาใกล้ๆครับแบบนี้ อีไม่โดน <coughs> คลามาสิวะ เจ้าจะรออะไรอยู่เล่าเร็ว นี่แหละหนึ่ง สอง เน้นเน้น <coughs> เพมันก็บิ้วเหลือเกิน ใครมันจะไปหลงวะบ้าเปล่า นายเชื่อมาแถวนี้หน่อยดิ นายไปอยู่นั้นแล้วเราจะไปยังไงวะเฮีย โอ้ เออนี่เอาไปสักทีไป คือถ้าผมเดินไปตรงนู้นนะ มันก็จะเดินมาตรงนี้เว้ย <laughs> ผมได้รอตรงนี้ดีกว่า อยู่ไกลแม่งยิงไม่ถนัดด้วยฝั่งนู้นน่ะ <coughs> เดี๋ยวก็ตายท่านอดทนนิดนึง โอ้ไม่ทันแม่งเลย มุมกล้องมันเปลี่ยนป่าวะไม่เปลี่ยนด้วยมั้งไม่เปลี่ยนจริงด้วย ยิงโคตรยากเห็นไหมมาตรงนี้แม่งก็หนีไปตรงนู้น โอ้ นะ มาเร็วโว้ย วืด โอ้ เอ้ย สองหรือ โอ้ไม่โดน โอ้ย <coughs> โอ้โห ไม่ทัน ค่อยๆคลานเข้ามาลูก แหมมีออกเสียงเล็กน้อย ตายยัง ตาย เรียบร้อย กลับครับ มีระเบิดก็เคลี้ยงไปก็ได้ความจริงแม่งเหี้ย อู้ย กลับครับ มาแค่นี้แหละไอ้เหี้ย เออ ขึ้นชั้นสอง ใช่ใช่ เรามาทางไหนเรากลับทางนั้นนะ ท่านอย่าไปคิดว่าแบบ จะไปลงชั้น B1F นะ คือ ท่านไปลงชั้น B1 อ่ะ ท่านก็จะไปไหนต่อไม่ได้เพราะว่าบันไดมันโดนยกขึ้นอยู่ เราเดินมาทางนี้เราก็ต้องกลับทางนี้ครับ แหมลิฟต์มันก็พอดีช่องเหลือเกินเนาะเนี่ย ยิงนะ หมั่นไส้ไม่ตายด้วยเหี้ย โอ้พี่จะอึดไปไหมวะ เออ เปลืองไหมครับเนี่ย ตอนนี้ต้องเอาเข้าไปเอา ยา กับสารเคมี สารเคมีไอ อยู่ไหนวะ นี่ ผสมเลยครับ เรียบร้อย ออกจากเกาะได้เหลว <coughs> เย่ โอ้เครื่องบินพร้อม
Hold on, Claire.
อึดไว้นะแคลร์ พี่จะไปช่วยน้องแล้ว บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคริสมันขับเครื่องบินได้นะฮะ คือพี่คริสก่อนจะมาหน่วยสตาร์เนี่ยแกเคยเป็น ทหาร อากาศมาก่อน ใช่ปะวะ ใช่ใช่ แกเลยมีทักษะการขับเครื่องบินมาด้วย ไปหาดูได้อะไอหนังสือ Resident Evil Archive ของ TGN พวกวะ ที่มีออกมาอยู่2เล่มอะ ไอ จำชื่อหนังสือไม่ได้ ไม่รู้ตอนนี้มีหรือเปล่า เขียนละเอียดมากอะหนังสือนั่นอะ แต่ตอนนี้หิวน้ำมากเลย ลงจออย่างนิ่มนวล โอ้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  เกมแม่งพาอ้อมโลก คือทางออกแม่งอยู่ตรงหน้าแต่ท่านออกไม่ได้ พากูอ้อมไปนู่นทีตรงนี้ที หนวดหนวด ยิงหนวดยิงหนวด ถ้าเป็นตัวละครผู้หญิงกูจะวิ่งไปให้มึงรัดเล่นเลยเฮียแต่เป็นผู้ชายนี่แม่งเห็นแล้วสยองแทน สายเทนทาคู โอ้ย มันเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะสังเกตดีๆมันเป็นน้ำแข็งเพราะว่า น่าจะเป็นเพราะว่าแคลร์กับไอพี่แคลร์กับไอตีฟเนี่ย ไปเจาะกำแพงนะความเย็นมาเลยไอเย็นมาเลยเข้ามาที่นี่ ห้อง save เย็ดมีเพลงแล้วเว้ย โอเคครับก็ขอจบ part นี้เอาไว้ตรงนี้นะฮะไว้พบกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับ <coughs> โอ้ย